ก็มีคนเขาบอกว่ากินลำไยที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าลำไยของลำพูน เพราะว่าลำพูนคือลำไย ลำไยคือลำพูน ลำไยคือลมหายใจของที่นี่ค่ะ
ลำไยลำพูนได้ชื่อว่ามีคุณภาพดี และมีรสชาติอร่อยที่สุด เป็นที่ต้องการของนักชิมลำไย จนพูดกันติดปากว่า กินลำไยต้องไปลำพูน จังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดของภาคเหนือ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบหุบเขา มีปริมาณน้ำฝนอยู่ในเกณฑ์ต่ำ จึงทำให้จังหวัดลำพูนมีสภาพภูมิอากาศอบอุ่นตลอดปี และจากลักษณะธรณีวิทยารวมกับสภาพภูมิประเทศที่ดี อยู่ในลุ่มแม่น้ำใหญ่หลายสาย จึงส่งผลให้สภาพพื้นดินเป็นดินร่วนปนทรายและดินตะกอน ซึ่งเกิดจากตะกอนกรวดหิน ดิน ทราย อินทรีย์วัตถุที่น้ำพัดพามาเกิดการทับถมกัน จึงเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ดินน้ำไหลทรายมูล จึงทำให้พื้นที่ในจังหวัดลำพูน อุดมสมบูรณ์ และเหมาะสำหรับการปลูกลำไยคุณภาพมากที่สุดในประเทศ โดยเฉพาะลำไยพันธุ์ดอ หรือเรียกว่าพันธุ์อีดอ เป็นลำไยพันธุ์เบา คือออกดอกและเก็บผลก่อนพันธุ์อื่น ลักษณะทางกายภาพจะมีเปลือกบาง เนื้อหนา และไม่ฉ่ำน้ำ สีขาวใส เมล็ดเล็ก มีรสหวาน และมีกลิ่นหอม สามารถทานได้ทั้งแบบสด และอีกหนึ่งความพิเศษคือ เป็นสุดยอดวัตถุดิบในการแปรรูป ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูน
กระบวนการแปรรูปนะคะก็เริ่มจากการคัดสรรลูกที่โตมากๆเลยนะคะก็คือไซส์จัมโบ้เลยนะคะในการเข้าไปสู่กระบวนการการแปรรูปเนี่ยก็จะไปล้างน้ำนะคะล้างน้ำทำความสะอาด เสร็จแล้วก็ไปสู่กระบวนการของการคว้านเมล็ดแล้วก็แกะเปลือกจากนั้นก็นำมาเรียงโอ้โหเรียงนี่ก็คือเรียงแบบเหมือนลูกเลยอะเรียงอยู่บนตะแกรงสแตนเลสเพื่อที่จะนำเข้าสู่เตาอบอุณหภูมิ 80 องศาเป็นเวลา 8-10 ชั่วโมงนะคะก็จะได้ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองออกมาก็ผึ่งให้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วก็นำไปบรรจุใส่ หีบห่อต่างๆ
และด้วยอัตลักษณ์แห่งการนำผลิตผลในชุมชนมาแปรรูปด้วยมาตรฐานการผลิตที่ได้คุณภาพทำให้ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ รวมถึงเป็นที่ต้องการของตลาดจึงกลายเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดลำพูนทั้งยังเป็นการช่วยสนับสนุนเกษตรกรในจังหวัดให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นช่วยแก้ปัญหาลำไยล้นตลาดได้มากยิ่งขึ้น
ในวิถีของการทำสวนเนี่ยก่อนที่จะมีเรื่อง GI เข้ามาเนี่ย ชาวสวนเขาก็จะเน้นแต่ว่า พ่นสารใช้สารเคมีเร่งให้ ลำไยเนี่ยได้ผลผลิตเยอะๆแต่พอมีคำว่า GI เข้ามาเนี่ยทำให้เขาตระหนักรู้ถึงความเป็นธรรมชาตินะคะเพราะว่าลำไยที่จะสามารถนำมาอบเป็นลำไยอบแห้งเนื้อสีทองแล้วได้มาตรฐาน GI เนี่ยก็คือต้องมาจากสวนที่ได้รับใบประกาศของ GAP เป็นสวนปลอดภัยนะคะตัวนี้ก็เหมือนกับว่าวิถีชีวิตของเขาก็จะห่างไกลจากสารเคมีด้วยนะคะแล้วก็สามารถทำให้มูลค่าของสินค้าของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
วันนี้ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยพลิกฟื้นความเป็นอยู่ของเกษตรกรในชุมชนสร้างรายได้ทั้งจากการขายส่ง จำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์สร้างชื่อให้ลำไยไทยเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางควรคู่แก่การขนานนามว่ากินลำไยต้องไปลำพูน และลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนเป็นของฝากจากเมืองเหนือที่ต้องห้ามพลาดครับ
ลำไยอบแห้งเนื้อสีทองลำพูนนะคะจะอร่อยขนาดไหนนะคะทุกท่านต้องลองชิมดูสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าลำพูนคือลำไยลำไยคือลำพูนลำไยคือลมหายใจของที่นี่ค่ะ